สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่บาหลีนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศข้างทางของบาหลีก็ห่างหายกันไม่นานเลยพอดีผมนั่งเคลียร์งานอยู่ครับวันนี้ก็เลยออกไปหาอะไรกินแล้วก็ไปถ่ายวีดีโอให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าที่เนี้ยมีค่าครองชีพ ถูกหรือแพงขนาดไหน พอดีก็ได้เพื่อนๆแนะนำมาครับจากที่โฮสเทล ว่าที่นู่นถูกที่นี่ถูกอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินกันบ้างให้ดูบรรยากาศนะครับ เหมือนภูเก็ตเลย แต่ว่าทางเนี่ยก็คือแอบแคบไปหน่อยนะมันเป็น2เลนสวนกันนะ คือตอนคืนนี่รถติดหนักมากครับใครมาเที่ยวนี่ก็วางแผนให้ดีนะ คือรถมอไซค์มันก็ขยับไม่ได้อะประมาณนะเพื่อนๆดูอ่ะมันเป็นทางแบบนี้ฮะ2เลนสวนกันแล้วถ้ารถติดนี่คือขยับไม่ได้เลยครับมอไซค์ต้องมาวิ่งทางบนทางเดินเท้าอะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แถวๆที่พักที่ผมอยู่นะแถวนี้มันใกล้ๆกับหาดคูต้าบีชนะครับตอนเย็นอากาศมันร่มๆครับมันก็เลยน่าเดินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย2-3 กิโลผมก็เดินได้อยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวต่างชาตินะครับนิยมมาอาศัยอยู่กันที่นี่ก็ใกล้ออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็เป็นที่นิยมของคนออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะเพราะว่าผมไปเจอเพื่อนออสเตรเลียที่อยู่ในโฮสเทลฮะเยอะเลย เข้ามาเที่ยวที่บาหลีกัน
Iku kuah.
Can I try this? Yeah.
Huh?
How much?
20,000
20,000.
for one, yeah.
Yeah.
Iki
Can I try one? เรามาลองกินกันนะครับ
How many? One?
Yeah.
Satu, one.
I don't know. You recommend me?
You one.
Yes. Similar this.
The same year.
Yeah.
Iki tak.
<laughs>
Chicken and beef.
Yeah, chicken and beef is good.
Mix.
Yeah, me.
Chicken and beef. Excuse me.
Yeah, 20?
Yes.
Yeah, I eat first.
Kita apa?
<laughs> Where do you eat? เพื่อนเรามากินกัน มันคืออะไรก็ไม่รู้อะดู เป็นแบบของทอด ลูกชิ้นใส่อะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย แต่คนมันเยอะอะก็เลยมากิน จานมันเล็กไปหน่อยอะ เท่ากับก๋วยเตี๋ยวจานใหญ่บ้านเราแต่อันนี้จานมันเล็กไปหน่อย ดูหน้าพ่อค้าหน่อยไหม คอมิเทนโอเค ตอนนี้ก็กินแหลกเลยครับอย่างที่สามแล้วนะ ลองมากินกัน แป้งเขากรอบนะ มันจะออกบางไปหน่อยอ่ะมันเหนียวนุ่ม10,000 10,000ก็24 บาท ไปดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บาหลีนะครับ เขาเรียกว่าหาดเซมิยักบีชผมก็ไม่รู้นักหรอกว่าหาดนี้มีอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เนี่ยมันมีอะไรดีบ้าง เออ ตอนคืนน่าจะมันน่าดูอะ ดูแสงสีเสียงแล้วก็สีสันของ บีชนี้ซะก่อน อ๋อ ดีมากเลย แบบว่าปาร์ตี้นัวๆไปเลยอะแต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เลย เราเข้าร่มกันก่อนดีกว่า
Careless whisper from a careless man. A neutron dance for a neutron fan. Marionette strings are dangerous things. I follow no trouble
เรามาดูเด็ก นางงามอินโดนีเซียครับ จุดเริ่มต้นมันเกิดมาจากตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นไงนางงามอินโดนีเซีย เริ่มต้นมาจากเวทีเล็กๆครับ เป็นไง สวัสดีอีกวันหนึ่งครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนใหม่ เขาเป็นคนอินโดนีเซียแล้วเขาจะพาไปทัวร์ที่ ทะเลบาหลีครับ แต่ว่าเขาไปเกิดที่อเมริกา เรามารู้จักกับเขากันครับ Hi, what's your name?
Hello,
Yeah.
my name is Victor.
Oh, Victor, yeah.
Yeah, I'm from Indonesia, Jakarta.
ก็จาการ์ตา
Yeah.
ว้าว Nice to meet you. เขาจะพาไปที่ทะเลนะครับ วันนี้เราก็มาเดินออกกำลังกายด้วยผมก็เพิ่งเลิกงานเสร็จ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น ตอนนี้เรากำลังเดินไป beach กันนะครับ กับ พวก นี่พวกเขาพวกฝรั่ง ก็ ตอนเย็นๆนะครับ เขาก็จะเดินออกไป beach กัน เพราะว่าอากาศมันร่ม แล้วก็บรรยากาศมันจะดี แล้วที่ beach ก็จะมีของกินเยอะเลย เราไปดูกันที่เนี่ย วิกเตอร์เขาจะเป็นคนแบบว่า friendly หน่อยนะแล้วก็เขาก็จะคุยกับนักเดินทางไปทั่วเลยอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยมารู้จักผมนี่ไง Yeah, you first. อ่ะมาดูบรรยากาศบาหลีตอนเย็นๆกันนะครับ อันนี้ข้างหน้าก็เป็นวิกเตอร์ วิกเตอร์ก็จะเป็นพวกเดียวกับผมนะ คือ save แบบประหยัดเงินแล้วก็มีเงินนิดหน่อยที่มาเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะเที่ยวไปทั่วเหมือนกันคนนี้เขามีอาการเกี่ยวกับสมองไม่น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่ผมก็คบกับเพื่อนเป็น tourist อะไรประมาณนั้นนะคือผมก็ make friend ไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครมาแบบว่าเป็นทรงดีๆหน่อยนะผมก็ make friend ไปเรื่อยเลยบางทีผมก็ไปเจอแบบไม่ค่อยดีออกทำแม่งทำแม่งผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขานะ
10,000, 50,000, or 20,000.
Oh yeah.
Yeah. How much you want?
I want to
1,000, huh?
15 15.
15, oke.
Yeah, 15,000.
Kalau saya ini aja 10.000 aja ya.
How to say? Bakso.
Bakso ya.
Bakso อันนี้ bakso
Ya.
โอเค คือร้านเนี้ยถ้าไม่มาถามก็คือจัดเต็มให้เลย ครั้งที่แล้วอะมันสตาร์ทที่10,000ครั้งที่แล้ว ผมมากิน
Chicken or beef? Chicken or beef?
chicken chicken
Chicken, only chicken.
Before I eat 20,000.
Oh, 20,000.
Yeah.
Oh, yeah. You have to choose.
Yeah, the people are make a full option
10, yeah.
for me. I don't understand.
10, 20, 10,
Ah,
15,
okay.
20. Yeah.
Barusan kita lihat pakai kol.
เราก็มาอยู่กันที่ The Beach แล้วนะครับตอนเย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมากเลยเนี่ยมีสาวๆมาเดินดูด้วยแล้วก็ คนจะออกมาเยอะครับ คือนักท่องเที่ยวที่เนี่ยเยอะแล้วก็ช่วงกลางวันนะครับเขาก็ พักกันอยู่ที่โรงแรมน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะออกมาดู beach หรือไม่บางคนก็จะออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรประมาณนั้นนะเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกอะไรเพราะที่เนี่ยมันมีครบเลยครับ It's nice view. Up to you. Wow, very big. ตรงนี้ก็เป็นบริเวณชายหาดรอบๆนะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆทะเลบาหลี สมคำเล่าลือกันไหม อันนี้เป็นหาดที่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมอยากเจอแบบหาดทรายขาวๆน้ำทะเลฟ้าๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ใส่จะต้องไปเกาะอะไรประมาณนั้นนะ
ทุกคน เราให้ดูที่พักไหม ที่พักเราอ่ะมันเป็น pub and bar อยู่ข้างล่าง แล้วก็เนี่ยครับเป็นห้อง คือมันสะดวกมากเลยเวลาแบบว่าไปปาร์ตี้นี่ก็คือ ลงไปแล้วก็ไปปาร์ตี้กันข้างล่างได้เลย คือไม่ต้องออกไปไหนไกล ไม่ต้องเสียค่ารถอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มาแล้วก็ ขึ้นมานอนได้เลย พอดีเพื่อนชวน ไปปาร์ตี้ข้างล่าง เดี๋ยวผม ไปปาร์ตี้ก่อนดีกว่า
เปิดออกมาแล้วก็ ได้ยินเสียงเพลงไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาถึงแถวอุบุดละ
ตอนนี้เราก็มานั่งจิบกาแฟกันนะครับผมกับบรรยากาศบาหลีครับให้ดู
อันนี้เป็นระหว่างทางของ การไปน้ำตกครับ เดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวด้วยกันครับ